สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของเนาะ ก็แรกก็จะเป็นวิปครีมนะ เป็นสีขาวตรงนี้จะเป็นหัวบีบ เห็นไหมคะ เป็นสีขาวนะ อันเล็ก อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะ ค่ะ ก็อันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นของเล่นญี่ปุ่น เราซื้อเซตนี้มาเนาะ อันต่อไปจะเป็นดินญี่ปุ่นนะคะ ราคาถูกมากๆเลย อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะ นี่จะเป็นกล่องสีชมพูเนาะ นี่เรามีสองอันเนาะ ก็จะเป็นสีขาว อันต่อไปจะเป็นถ้วยนะคะ ถ้วยไว้ทำของเล็ก ของเล็กๆเนาะ <coughs> อันต่อไปก็จะเป็นวิปครีมสีชมพูนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวบีบ นี่ เห็นน่ารักดีก็เลยซื้อลองมาทำดูเนาะ นี่จะเป็นซอสราดนะคะ ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ ซอสราดนะ อันต่อไปจะเป็นสกุชชี่นะคะ จะเป็นแท็ก <coughs> อันนี้เป็นของแท้นะ ถ้าใครเคยดูของฝรั่งมันก็จะเห็นเนาะว่าเป็นแท็กอย่างนี้นะคะ ก็นะ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดของคิตตี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ด้านหลัง ที่เราซื้อมาเยอะเพราะว่ามันราคาถูกมาก ซื้ออยู่ญี่ปุ่นนะอันเนี้ย เซตของคิตตี้นะคะ ก็จะเป็นเคปญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็จะเป็นส้อม มีแก้ว แล้วก็มีถาดเนาะ นี่ด้านหลัง ก็อันนี้สามารถใช้เล่นกับซิลวาเนียมได้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเค้กโรล ก็เหมือนเดิมเนาะ มีส้อม มีแก้วค่ะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะ อันต่อไปนะคะจะเป็นของประดับ ก็จะมี <coughs> ส้ม แอปเปิ้ล กล้วย แล้วก็สับปะรดนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นคิตตี้นะคะ อันนี้คิตตี้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ถ้าเสียงเบาหรือว่ากล้องสั่นอะไรพวกนี้ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ